ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนออาการโคม่าเปิดสถิติสุดแย่ของแมนยูหลังแค่เจ๊าบอร์นมัธการเจ๊ากับบอร์นมัธทำให้แมนเต็ดไม่ชนะเกมลีกสี่นัดรวดเป็นหนแรกนับตั้งแต่ช่วงปี สองพันยี่สิบเอ็ด แถมยังเป็นครั้งแรกที่เก็บชัยเหนือบอร์นมัธในเกมลีกภายในซีซั่นเดียวกันไม่ได้เลยด้วยสามเกมก่อนหน้านี้ทีมของกุนซือเอริค เทน ฮากเสมอกับเบรนท์ฟอร์ด หนึ่งต่อหนึ่ง แพ้เชลซี สามต่อสี่ และเสมอกับลิเวอร์พูล สองต่อสอง ส่งผลให้พวกเขาเก็บได้เพียงสามแต้มจากจำนวนเต็ม สิบสอง คะแนน แถมตอนนี้ก็หล่นมาอยู่ที่เจ็ดแล้วด้วยสำหรับตอนปี สองพันยี่สิบเอ็ด ที่เคยไม่ชนะในลีก สี่ เกมติดนั้นประกอบด้วยการแพ้แอสตันวิลล่า ศูนย์ต่อหนึ่ง เสมอเอเวอร์ตัน หนึ่งต่อหนึ่ง พ่ายเลสเตอร์ซิตี้ สองต่อสี่ และปราชัยต่อลิเวอร์พูล ศูนย์ต่อห้า โดยช่วงนั้นพวกเขาอยู่ภายใต้การคุมทีมของโอเลกุน่าโซชา แต่อดีตหัวหอกคนดังก็โดนปลดในเวลาต่อมา ก่อนที่สุดท้ายแมนเต็ดจะจบซีซั่นด้วยการได้อันดับหก นอกจากนี้นี่ถือเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ที่แมนเต็ดไม่สามารถเอาชนะบอร์นมัธในเกมพรีเมียร์ลีกภายใต้ซีซั่นเดียวกันได้เลยด้วยหลังจากนัดแรกของฤดูกาลนี้พวกเขาแพ้อีกฝ่ายมา ศูนย์ต่อสาม แถมการที่บอร์นมัธทำได้ถึง ห้า ลูกจาก สอง เกมนี้ก็ยังถือว่าเท่ากับที่พวกเขาเคยยิงใส่แมนเต็ดได้ในช่วง แปด หนที่เจอกันก่อนหน้านี้อีกต่างหาก ซ้ำรอยเจดอน ซานโช กานาโชไลท์โพสต์เชงเอริค เทน ฮากเกมเจ้าบอร์นมัธหลังจบครึ่งแรกเทนฮากแก้เกมด้วยการส่งอามัดเดียโลลงเล่นแทนการ์นาโชกระทั่งหลังจบเกมมาร์โกบริดยูทูบเบอร์ซึ่งเป็นแฟนแมนเต็ดได้โพสต์ข้อความเฉ่งเทนฮากและถูกปีกทีมชาติอาร์เจนตินากดไลค์ การ์นาโชเป็นหนึ่งในนักเตะที่ดีที่สุดของเราในซีซั่นนี้เรามีฟอร์มที่เลวร้ายในครึ่งแรกแต่การเปลี่ยนเขาออกช่วงพักครึ่งน่าตลกมากหลายคนมีฟอร์มที่เลวร้ายสัปดาห์แล้วสัปดาห์เล่ายังได้อยู่ในสนามโกบริดระบุ เทนฮากตำหนิการ์นาโชขณะแถลงข่าวหลังเกมมันไม่ดีเลยที่จัดการโยนนักเตะวัย สิบเก้า ปีซึ่งโชว์ฟอร์มให้กับคุณได้อย่างแท้จริงในซีซั่นนี้และเป็นอีกครั้งที่เขากลัวการทำให้นักเตะที่มีค่าแรงสูงต้องหงุดหงิดอย่างเห็นได้ชัดด้านเทนฮากกล่าวกับสื่อหลังเกมที่ไวทัลลิตี้สเตเดียมว่าครึ่งแรกพวกเขาเหนือกว่าผมคิดว่าเราต้องแก้เกมทางขวาเราเล่นได้ไม่ดีเราเปิดพื้นที่มากไปเพื่อการครองบอลเราต้องเปลี่ยนตัวสำรองการ์นาโชไม่ได้ซ้อมในระหว่างสัปดาห์เขาเพิ่งซ้อมเมื่อวานเราคิดถึงการเติมความสดลงไปแทนเพื่อสร้างคุณภาพที่ดีขึ้นทางด้านขวา ทางนี้เทนฮากเคยมีปัญหากับเจดอน ซานโชมาแล้วหลังต่อว่าลูกทีมผ่านสื่อและถูกโวยใส่ว่าตกเป็นแพะรับบาปกระทั่งส่งผลให้ดาวเตะอังกฤษถูกดองยาวก่อนย้ายไปเล่นให้ดอร์ทมุนด์ทีมเก่าแบบยืมตัวเมื่อเดือนมกราคม ดิโก้ดาโลดาวเตะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยอมรับว่าต้นสังกัดต้องหยุดการเปิดโอกาสให้คู่แข่งได้ล่อเป้าหลังจากเกมที่บุกเสมอกับบอร์นมัธ ในช่วงครึ่งแรกที่เจ้าบ้านพับสนามบุกใส่ลูกทีมของเอริค เทน ฮากเปิดโอกาสให้คู่แข่งได้ยิงนับเป็นครั้งที่ ห้าร้อยหกสิบห้า ในพรีเมียร์ลีกฤดูกาลนี้ซึ่งถือเป็นตัวเลขที่มากที่สุดในซีซั่นเดียวนับตั้งแต่ฤดูกาล สองพันสาม ถึง สองพันสี่ และยังเหลือเกมการแข่งขันอีกถึง หก นัด นี่คือหนึ่งในเรื่องที่พวกเราเป็นกังวลบางทีเราจำเป็นต้องพยายามเล่นให้รัดกุมกันเป็นทีมให้มากกว่านี้ดาโลพูดถึงการเปิดโอกาสให้คู่แข่งได้ล่อเป้า เราต้องพยายามไม่เปิดพื้นที่ระหว่างกองหลังกับกองกลางให้มากเกินไปบางครั้งมันเป็นแบบนั้นและพวกเขาก็สวนกลับด้วยเกมโต้กลับนี่คือบางอย่างที่เราต้องปรับปรุงเพราะว่ามันไม่ใกล้เคียงกับคำว่าดีพอสำหรับระดับของสโมสรแห่งนี้เลยเราแสดงให้เห็นถึงความเชื่อมั่นมาตลอดทั้งฤดูกาลเรา comeback กลับมาจากช่วงเวลาที่ตกต่ำซึ่งมันมีหลายครั้งมากเกินไปในซีซั่นนี้ เราต้องควบคุมให้มากกว่านี้และต้องครองเกมเอาไว้ให้ได้เราเสียการครองเกมมากเกินไปนั่นคือเป้าหมายในอีกไม่กี่นัดที่เหลืออยู่ อี ที เอช ป้องเกมรับผีโดนส่องยับช่วงหลัง เอริค เทน ฮากปกป้องเกมรับเต็มที่หลังทีมผลงานย่ำแย่ปล่อยให้คู่แข่งสร้างโอกาสลุ้นประตูเยอะมากในระยะหลังบอกจากปัญหาที่ทีมกำลังประสบอยู่ทุกคนที่ลงไปเล่นทำเต็มที่แล้วหลังเกมโดนบอร์นมัธสร้างโอกาสยิงไปมากถึง ยี่สิบ ครั้ง ใช้แนวรับชุดเดิมมาสองนัดและพวกเขาก็ทำทุกอย่างเต็มที่แล้วแต่ผู้เล่นบางคนอายุยังน้อยขาดประสบการณ์และการจะทำให้ฟอร์มคงที่ต่อเนื่องนัดต่อนัดในพรีเมียร์ลีกเป็นเรื่องที่ยากมันเป็นงานหนักมากแต่พวกเขาต้องรับมือให้ได้นั่นคือความต้องการของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด คุณเห็นใช่ไหมว่าคู่แข่งทุกทีมล้วนกระหายอยากเอาชนะเราวันนี้พวกเขาถึงขีดจำกัดแล้วทุกเกมพวกเขาถึงขีดจำกัดแล้วเราแสดงให้เห็นถึงความพยายามควบคุมมันและครอบครองมัน ผู้สื่อข่าวถามกุนซือชาวดัตช์เพิ่มเติมว่าพูดอะไรกับลูกทีมตอนพักครึ่งมีสองอย่างรักษาตำแหน่งในการครองบอลห้ามทำผิดพลาดง่ายๆและสองทำหน้าที่ของคุณในเกมรับส่วนความทะเยอทะยานที่จะทำอันดับขึ้นไปจบท็อปโฟร์ให้ได้เทนฮากตอบคำถามว่าเรารู้ว่าแค่นี้ยังไม่พอเมื่อเข้าสู่ช่วงโค้งสุดท้ายของฤดูกาลมันยังไม่พอความจริงก็คือเราไม่สมควรได้รับมากกว่านี้ในวันนี้เราต้องทำให้ดีขึ้นคุมเกมทำประตูและไม่เสียโอกาสให้กับทีมเยือนมากนักแล้วแฟนบอลต้องอดทนต่อไปไหมเทนฮากตอบว่ามันขึ้นอยู่กับพวกเขาแต่มันคือความจริงในตอนนี้กับปัญหาทั้งหมดที่เรามีเราเล่นในระดับของเราเราสามารถเล่นได้ดีมากและอยู่ในระดับของเราเมื่อทุกคนท็อปฟอร์มแต่เราต้องทำให้ได้ตลอด เก้าสิบ นาที เอริค เทน ฮาก เทรนเนอร์แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดลุกออกจากการแถลงข่าวหลังถูกยิงคำถามแสลงหูจากนักข่าว หลังจบเกมสื่ออังกฤษสอบถามหลายประเด็นแต่ช่วงท้ายนักข่าวถามเกี่ยวกับโอกาสที่ผีแดงมีโอกาสจะจบในอันดับเลวร้ายสุดในลีกตั้งแต่เปลี่ยนชื่อมาเป็นพรีเมียร์ลีก ไม่ผมไม่ขอแสดงความเห็นในเรื่องนี้เรื่องนั้นไม่ใช่เรื่องที่สำคัญในตอนนี้ผมเหนื่อยแล้วเทนฮากตอบขณะที่ลุกออกจากห้องแถลงข่าว แม้สื่อพยายามนำอากัปกิริยาของเทนฮากไปตีความหรือบิดในลักษณะไม่พอใจคำถามจากนักข่าวแต่ภาพในช่วงแถลงข่าวแสดงให้เห็นว่า อี ที เอส มีลักษณะจะลุกจากการแถลงข่าวดีพอกับช่วงที่สื่อรายนั้นยิงคำถามออกมาอย่างไรก็ตามสื่อสายปั่นจากอังกฤษไม่พลาดประเด็นนี้และพร้อมใจเล่นข่าวว่าเทนฮากกำลังอยู่ในช่วงกดดันที่อาจไม่ได้ทำงานต่อไปเพราะสุ่มเสี่ยงพลาดเวทียุโรปในฤดูกาลหน้าหากผลงานยังไม่คงเส้นคงวาเช่นนี้ต่อไป เจมี่ เรดแนปออกโรงตำหนิผลงานของคาเซมิโร่ว่าเหมือนเจ้าตัวกำลังเล่นบอลการกุศลรายการ Soccer Aid ยังไงอย่างนั้นเลยหลังจบเกมที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดบุกตามตีเสมอบอร์นมัธ คาเซมิโร่ลงตัวจริงเคียงข้างคอบบี้ไมนูในแดนกลางอีกครั้งแต่เรดแนปไม่แฮปปี้กับผลงานของมิดฟิลด์ชาวบราซิเลียนซึ่งถูกมองว่ามีส่วนกับประตูที่สองของบอร์นมัธ เขาเห็นว่ามีปัญหาแต่เขาตัดสินใจเดินทำไมเขาถึงเดินมีหลายอย่างเกิดขึ้นเร็วมากเรดแนปกล่าวระหว่างวิเคราะห์ประตูของจัสตินไคลเวิร์ต โรดี้หรือเดแคนไรซ์สองคนที่เป็นผู้เล่นที่ดีที่สุดในตำแหน่งนั้นพวกเขาจะเดินย่องไปตรงนั้นเมื่อพวกเขารู้ว่าต้องเผชิญหน้ากับสถานการณ์ตัวต่อตัวหรือไม่ทำไมเขาถึงไม่คิดว่าฉันอยากเข้าไปช่วยเพื่อนความบาล่าอายุแค่สิบเก้าปีแต่คุณมีประสบการณ์มากพอคุณคว้าแชมป์แชมเปี้ยนลีกมาแล้ว เขายังคงเดินต่อไปแล้วจากนั้นก็เพิ่มจังหวะการจ็อกกิ้งเล็กน้อยถ้าเขาวิ่งหรือตัดสินใจเปลี่ยนจังหวะสักหน่อยเขาก็คงสกัดประตูจากไคลเวิร์ดได้นะ เขาต้องมองเห็นอันตรายนั้นก่อนอื่นใดสิ่งที่ผมพูดถึงคือวัฒนธรรมการวิ่งการสปรินต์และการช่วยเหลือเพื่อนร่วมทีมของคุณ วันนี้ผมสังเกตดูคาเซมิโร่หลายครั้งผมดูเขามาหลายปีแล้วเขาเป็นหนึ่งในกองกลางตัวรับที่ผมชื่นชอบผมชอบดูเขาเล่นแต่ตอนนี้เขาดูเหมือนเล่นอยู่ในรายการ Soccer Aid อะไรทำนองนั้น เหมือนเขากำลังเล่นในเกมที่ไม่ค่อยมีความเร็วเหมือนมีพวกคนดังอยู่ในสนามไม่สิแต่นี่คือพรีเมียร์ลีกนะคุณมีประสบการณ์มากมายแต่จังหวะนั้นเลือกที่จะไม่วิ่ง ผมลองจินตนาการดูนะถ้าเป็นโรดี้เขาจะทำอะไรในสถานการณ์นั้นเขาคงแทบจะกระโดดเข้าไปในจุดนั้นเพื่อช่วยเพื่อนร่วมทีมและนั่นคือสิ่งที่คาเซมิโร่ควรทำแต่ผมไม่รู้ว่าทำไมเขาถึงไม่ทำแบบนั้น นี่คือมุมมองของผมกับคอบบี้ไมนูเด็กคนนี้มีทุกอย่างแต่เขาต้องการแบบอย่างที่ดีเพื่อก้าวไปเป็นนักเตะระดับท็อปคุณต้องการตัวอย่างที่ดีเพื่อมีแรงจูงใจที่จะเป็นแบบนั้น แต่ในตอนนี้คาเซมิโร่ไม่ได้เป็นตัวอย่างที่ถูกต้องให้กับนักเตะอายุน้อยที่อยู่รอบตัวเขาอย่างที่ผมพูดไปผมเป็นแฟนตัวยงเขานะแต่ฟอร์มแบบนี้ยังไม่ดีพอหากคุณสปรินต์คุณก็คงหยุดประตูนั้นได้ พูดห่วยแตกได้เต็มปาก สิ่งที่อยากบอกหลังแมนยูเสมอบอร์นมัธแบบหมดสภาพ ขอขอบคุณบทความจากบอบู แมนยูไนเต็ดเก็บได้แค่สองแต้มจากสี่เกมล่าสุดในพรีเมียร์ลีกและการบุกไปเสมอบอร์นมัธเมื่อคืนนี้ได้สำเร็จถือว่าบุญโขแล้ว หนึ่ง การศึกครั้งล่าสุดจัดเป็นอีกเกมในฤดูกาลนี้ที่สามารถใช้คำว่าห่วยแตกกับแมนยูไนเต็ดได้อย่างเต็มปากเต็มคำอีกครั้ง เพราะทั้งเกมรุกและเกมรับรวมถึงความกระตือรือร้นมันน่าละเหี่ยใจเหลือเกิน โดยเป็นอีกครั้งและอีกครั้งที่พวกเขาปล่อยให้คู่แข่งล่อเป้าสนุกสนาน สอง ถามว่าทำไมถึงถูกล่อเป้ามันทุกเกมเลย สิ่งที่ผมสังเกตเห็นอันดับแรกคือมึงเสียบอลง่ายมาก เดี๋ยวจับบอลลั่นเดี๋ยวจ่ายบอลเบี้ยว ต่อบอลกันได้ไม่กี่จังหวะก็มักจะทำเสียเองดื้อๆ อันดับต่อมาคือไม่ช่วยกันไล่บอลเลยตั้งแต่แดนบน ปล่อยให้คู่แข่งเซตเกมขึ้นมาจากในแดนแบบสบายๆ สุดท้ายคือกลางโบเพราะมีมิดฟิลด์ตัวรับเพียงคนเดียวอย่างกาเซมิโร่ที่ใกล้หมดสภาพเต็มทน แต่ที่น่าแปลกใจคือผู้เป็นกุนซือไม่เคยแก้ไขมันให้ดีขึ้น ทั้งๆที่เห็นปัญหาอยู่ทนโทษทุกนัด สาม ทั้งสองประตูที่เสียให้เจ้าถิ่นอะไรมันจะง่ายขนาดนั้น ประตูแรกอเลฮันโด การ์นาโชจับบอลลั่นไปเข้าทางคู่แข่งซะอย่างนั้น เหมือนที่ผมบอกในข้อสองนั่นแหละ ประตูที่สองไอ้หนูอาร์เจนตินาคนเดิมไม่ยอมเข้าไปบีบเข้าไปบังคู่แข่ง ปล่อยให้เขาจ่ายแบบสบายๆ ก่อนเซนเตอร์แบ็กเยาวรุ่นอย่างวิลลี่ความบาลาจะสับสนในการมาร์คคู่แข่งตอนแรกก็ตามประกบอยู่ดีๆ ทันใดก็ฉากตัวออกมาซะอย่างนั้น เฮ้อ สี่แล้วสองประตูที่แมนเต็ดได้มา ขอใช้คำว่า fucking fluke ทั้งสองประตู ประตูแรกคู่แข่งสกัดไม่ดีกลายเป็นตั้งลูกให้บรูโน่ แฟร์นันตาบันเต็มๆ ส่วนประตูที่สองมาจากการทำแฮนด์บอลในเขตโทษ สรุปว่าทั้งสองประตูไม่ได้มาจากการทำเกมรุกกดดันคู่แข่งอะไรเลย แถมเกมรุกก็ไร้ไอเดีย ไร้ความหลากหลาย และไร้รูปแบบในการโจมตีเหมือนเดิม แต่ดวงดีที่ได้ประตู ห้า โคตรน่าเบื่อเลยนะครับสำหรับเด็กผี ผู้เล่นไม่มีความคงเส้นคงวาเล่นตามอารมณ์ เจอคู่แข่งอันตรายก็จะฮึดสู้ ก่อนเหยาะแยะเมื่อเจอคู่แข่งที่วันนะต่ำกว่า ผู้จัดการทีมก็มือไม่ถึงแก้ปัญหาอะไรไม่เป็น ปล่อยให้มันเรื้อรังอยู่อย่างนั้น คุมลูกทีมไม่อยู่ ก่อนหาคำแก้ตัวสวยๆมาบ้วนใส่ไมโครโฟนหลังจบเกม มองโลกในแง่ดีก็ขอให้คิดเสียว่าหลังจากเสมอในศึกแดงเดือดพลางฉุดลิเวอร์พูลตกจากบัลลังก์จ่าฝูง ภารกิจในฤดูกาลนี้ก็จบสิ้นแล้ว ฟอร์มการเล่นทุเรศทุรังแบบนี้ อย่าทะลึ่งฝันลมๆแล้งๆ ว่าจะลุ้นอันดับห้า เพราะล่าสุดมึงร่วงลงมาอยู่อันดับเจ็ดแล้ว ฮ่าฮ่าฮ่า หากชอบใจคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ